สวัสดีทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ได้ไปยิงปืนของพี่ชายนะครับที่รู้จักท่านหนึ่งนะครับ เป็นปืนยี่ห้อ canik รุ่น TP9sf mod.2 นะครับ ปืนรุ่นนี้ได้มาจากสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ จากกลุ่มที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวปืนเนี่ย ศูนย์ปืนไม่ดีนะครับ ก็คือเป็นตัวผู้ยิงก็คือตัวผมเองนี่แหละ นัดหนึ่งนัดสองเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกับ X นะครับ พอสาม สี่ ห้าเนี่ยก็ ตะเลิดไปทางขวาตลอดเลย ยังไงก็ฝาก ทุกๆท่านติชมแล้วก็แนะนำมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ตัว canik รุ่น TP9 เนี่ย จะเหมือนเหมือนกันหลายๆ และหลายรุ่นนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้มากับตัวปืนนะครับ ก็ก็จะมีซองพกนอกนะครับ แล้วก็ speed loader รุ่นนี้แม็กที่ให้มาเนี่ยเป็นแม็ก สิบแปด นัดนะครับ ส่วนในซองอันนี้ก็จะเป็น หกเหลี่ยมสำหรับถอดศูนย์หลังนะครับ แล้วก็เหล็กส่งสำหรับเปลี่ยน back step นะครับ back step เนี่ยให้มาเพิ่มอีกหนึ่งไซส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวปืนนะครับ ปืนรุ่นนี้เป็นปืนขนาด full size นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับตัวก๊อกสิบเจ็ด หรือ หรือไม่ก็ตัว ซี แซด พี สิบ เอฟ นะครับ ลำกล้องของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่แปด นิ้วนะครับ น้ำหนักของตัวปืนเนี่ยอยู่ราวๆ แปดร้อยกรัมนะครับ ด้านซ้ายของสไลด์นะครับ จะเขียนคำว่า canik แล้วก็ mod สอง นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะมีคำว่า TP9sf นะครับ แล้วก็ Serial Number ที่สไลด์ แล้วก็โครง แล้วก็ลำกล้องนะครับ ตัวสไลด์เนี่ยมีลายกันลื่นที่ด้านท้ายนะครับ แล้วก็โครงปืนเนี่ยมีรางพิคาทินี่มาให้นะครับ สำหรับติดอุปกรณ์ไฟฉายเลเซอร์นะครับ คันข้างสไลด์เนี่ยมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ตัวปุ่มปลดแม็กเนี่ยสามารถย้ายข้างได้นะครับ ที่ด้านท้ายสไลด์เนี่ยเราจะเห็นสถานะของเข็มแทงชนวนนะครับ ว่าปืนกระบอกนี้ขึ้นลำแล้วหรือยังนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นจุดแดงแบบนี้ก็คือปืนกระบอกนี้ขึ้นลำแล้วนะครับ ถ้าไม่ขึ้นลำเนี่ยเราจะไม่เห็นจุดสีแดงหรือเข็มแทงชนวนเนี่ยโผล่ออกมานะครับ อันนี้คือลักษณะของ เอ่อ ปืนที่ยังไม่ขึ้นลำนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเห็น serial number ที่โครงปืนด้วยนะครับ ด้านบนของสไลด์เนี่ยจะมี loading indicator นะครับ สำหรับเตือน บอกว่าตอนนี้ลูกได้อยู่ในรังเพลิงแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีลูกอยู่ในรังเพลิงเนี่ยตัว indicator เนี่ยจะกระดกขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่กระดกจนสูงจนบังตัว ศูนย์ปืนนะครับ ตัวไกปืนเนี่ยมี safe trigger นะครับ จะเห็นสีแดงชัดเจนเลยนะครับ คันค้างสไลด์เนี่ยออกแบบมาได้ดีนะครับ ไม่ต้องขยับมือเพื่อไปกดคันค้างสไลด์เลย วิธีการถอดเนี่ยก็จะเหมือนในหลายๆรุ่นนะครับ กดตัวล็อกสไลด์เนี่ยลงมาแล้วก็ดันสไลด์เดินหน้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้พ้นรางแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย ไม่ต้องถอยถอยสไลด์เหมือนหลายๆยี่ห้อนะครับ ชุดลั่นไกด้านในเนี่ยเป็นเหล็กชุบนิกเกิลนะครับ ตัว guide rod เนี่ยเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ สปริง recoil เนี่ยเป็นแบบแบนนะครับ ตัวลำกล้องเนี่ยมี ramp ปัดเงานะครับ ช่วยให้ป้อนลูกกระสุนได้ดีขึ้นนะครับ ระบบความปลอดภัยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ safe เข็มแทงชนวนนะครับ หรือ drop safety นะครับ ปืนไม่สามารถลั่นได้นะครับ ถ้าเราไม่หุบไกนะครับ สำหรับวิธีประกอบกลับนะครับ ก็แค่วางสไลด์เนี่ยไว้ที่หน้าราง แล้วก็ดันสไลด์ถอยหลังได้เลยนะครับ ไม่ต้องสอดมาจากด้านหน้านะครับ ตัวปืนเนี่ยที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งก็คืออที่ด้านบนของ ด้ามปืนเนี่ยจะมี เว้าช่วยให้เราช่วยให้นิ้วเราเนี่ย เข้าโก่งไกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยไว้สำหรับพักอุ้มมือได้ด้วยนะครับ ปืนรุ่นนี้มีจัดจำหน่ายในสวัสดิการกรมการปกครองนะครับ แล้วก็ปืนบุคคลทั่วไปนะครับ ปืนบุคคลทั่วไปเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ บวกลบนะครับ สวัสดิการก็อยู่ราวๆ สี่หมื่น ปลายๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ